มื้อนี้มาเดพาโตะจ้า มาห้าง ทาคิคาวะ เสื้อผ้าเด็กน้อย มากินอาหารไทย เพิ่นอยากมาเดะ อยากมาแต่โดน เสื้อผ้าคืองามแท้วะ เสื้อผ้าหน้าหนาวงามงาม แพงเดะนี่ ย่างไป ตัวงามนะ ผ้าหน้าหนาว สวยจ้ะ ต้มยำกุ้ง อืม
トムヤム食べない。
うん、いらないの？なんで？
これも食べない。
スープ。あ
スーパーいい。
これ。
あんまり好きじゃないから、匂い好きじゃないな。
チェックね。これは。いただきます。うん。
อร่อยไหม
うん。ถ้ากินคนเดียวก็สิเบิด いっぱい食べない。美味しいよ、これ。อืม ตาตื่นเลย ไม่ได้กินโดน อืม ฟ้าวกินฟ้าวกลับ เบิ่งนางพู้น เข้าไปเบิ่งในกล้อง นั่งท่าก็จ้ออยู่ เห่าว่าซั้น ร้องว่าซั้น ตาเหลือโตนเหลือโตน เพราะว่าเพิ่นก็อยากออกมาเดะ เพราะว่าเพิ่นสิมาเบิ่งเสื้อหน้าหนาวเนาะ อยากได้ ใกล้ใกล้มันบ่มีน่ะ ไปเบิ่งคุคุบุนจิแล้ว มันบ่มีไซซ์เพิ่นแหม แล้วเพิ่นก็เลย อั่น มาเบิ่งหม้อง อั่น คาคิคาวาอิหยังนี่ล่ะของเพิ่นน่ะ ห้างแถวนี้ แล้วก็เลยแวะกินอาหารไทย สั่วสิกินแล้วไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่นบ่ได้ถ่ายดอก เป็นห่วง เห็น อั่น ในกล้องแล้วเป็นห่วงน่ะ บ่มีจิตใจย่างต่อแล้ว บอกให้เลาฟ้าวซื้อฟ้าวเมือบ้านว่าซั้น ขับรถยี่สิบนาทีอิหยังเป็นครึ่งชั่วโมงแหม เบิ่งย่างเริ่มวนละ เริ่มวนแล้ว บ่เห็นหุ่งเดะ เบิ่งหันหน้าใส่แก้ฝานั่น อื้อ เพิ่นบ่เห็นหุ่งเดะน่ะ ตาเหลือโตนเนาะอีหล่า แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้เดะน่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้หันหน้าใส่แก้ฝา เพิ่นบ่เห็นหุ่งหั้นนะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพลิกหน้าพลิกหลังไปของเพิ่นเองล่ะ ว่าแต่เพิ่นบ่เห็นหุ่ง มีโกเสียงดังได้ยินเสียงแม่อัด อั่น เสียงเข้าไป ฟ้าวแล่นมาเพิ่นได้ยินเสียงแม่ อื้อ ต้องเอิ้นเพิ่นไว้น่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิ อั่น หลับตาย่างไปทั่วทีปทั่วแดน บ่แม่นหลับดอก เพราะว่านางบ่เห็นหุ่งอยู่แล้วเนาะ บัดที่โมโหควดว่าซั้น เห็น อั่น เอาผ้าห่มปิดไว้ใต้โต๊ะนี่ย้านมุดเข้าไปนะ ย้านออกบ่ได้อีกนะ สั่วสิฮอดบ้านนะ ตาเหลือโตนเหลือโตน